สวยมาก มาแป๊บเดียวก็มาปวดเยี่ยวอีกแล้ว วันนี้ก็อยู่ที่อำเภอ ประทายนะครับ ออกมาจากบ้านก็มาตรวจเยี่ยว เยี่ยวให้เขาตรวจแป๊บนึงนะครับ
เขาแบ่งกันกันนะ ทำเบิดเนี่ย
ครับแมน
โตขึ้นวันไหน
ผมมาทางสารคามครับ
เออ ไหนล่ะ
ก็ตรวจกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่เจออะไรนะครับ ก็งานเข้าเลยเสียเวลามากๆ ครับครูต้าก็อยู่ที่ตำบลประทายนะครับอำเภอประทาย นะครับ ก็มาสอนที่นี่นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเรียนก็โทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ โอ้แดดแรงมากนะครับ ตอนนี้ก็เป็นขากลับแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามรับชมครูต้านะครับ